อ่ะ
ไปต่อกันที่แรปเปอร์สาวคนนี้บ้างดีกว่ามิลลินะครับได้ฤกษ์ดีเมื่อวานนี้เปิดตัวอัลบั้มแรกในชีวิตของเขานะ
ครับผม ชื่อว่า
แบบเบิ่มเบิ่ม มิลลิบอกว่าได้ใส่ความเป็นตัวเองลงไปมากที่สุดมีทั้งหมด 10 เพลงด้วยกันแต่ละเพลงก็จะมีเรื่องราวมี
ครับ
story แต่งเองทั้งหมดด้วยนะครับได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์คู่ใจ แล้วก็ยังมีศิลปินมาร่วม
อืม
featuring อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นโบกี้ไลออน
อืม
ตั้งแบดวอยซ์นะครับมิ้นแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยสมกับชื่ออัลบั้มแบบเบิ่มเบิ่ม
ครับ แบบเบิ่มเบิ่ม
แต่ในอัลบั้มนี้ไม่มีเพลงที่ featuring กับแจ็คสันหวังนะครับเพราะว่าอัลบั้มนี้ทำกันมาแบบประมาณปีกว่าแล้ว
อ๋อ
ส่วนเพลงที่ทำกับแจ็คสันหวังเนี่ยตอนนี้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันก็คนละ part กันนะฮะ
ครับผม ใช่ อันนี้ก็ในส่วนของอัลบั้มนะครับผม งานนี้เนี่ยน้องนวยน้องมิลลินะครับผมก็ยังถือโอกาสประกาศชื่อด้อมอย่างเป็นทางการให้ทราบโดยทั่วกันชื่อด้อมว่า Burble
เบอร์เบิล
Burble นะครับ เพราะว่าตนเองเนี่ยชอบคำว่า
เบิร์ฟบ
Burf Boo ซึ่งมักจะใช้บอก
ู
Love you กับแฟนๆนะทุกคนก็เลยเหมือนแบบ people ที่ตนเอง Burble เนี่ยก็เลยกลายเป็นคำว่า Burble มาตั้งเป็นชื่อด้อม โอ้โหอันนี้มัน
ยากอยู่นะ
ทดสอบเรื่องอักษรกันหรือไงหรือยังไง
ซึ่งแม้ที่ผ่านมามิลลี่จะสามารถโกอินเตอร์ได้ขึ้นโชว์บนเวทีระดับโลกมาแล้วแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่กล้าคิดว่าตัวเองเป็นคนฮอตนะครับพร้อมขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู
ครับ
และหากตัวเองทำผิดพลาดอะไรก็ตักเตือนได้เหมือนเดิมน้องฝากบอกมานะครับ
ใช่แล้วนอกจากนี้นะครับมิลลิก็ยังได้ถือโอกาสเปิดใจอีกหลายประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับผมทั้งเรื่องเรียนที่มิลลิเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียนหนักแล้วก็การบ้านเยอะและก็ต้องทำงานไปด้วยได้นอนวันละแค่4ชั่วโมงเองยอมรับว่าทั้งเครียดแล้วก็ท้อนะครับถึงขั้นแต่งออกมาเป็นเพลงชื่อเพลงว่า Homework
การบ้านหนักเลย
ซึ่งอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับพร้อมสารภาพเลยว่าเคยคิดที่จะลาออกแต่แม่ไม่ให้ออกแม่บอกว่าอีกแค่ปีเดียวก็จบแล้วตอนนี้นะครับอยู่ปี3ก็เลยต้องสู้ต่อยืนยันว่าจบปริญญาแน่ๆแต่เรื่องเกียรตินิยมไม่สนแล้ว
นะฮะยังไงก็เรียนจบแน่นอนนะครับส่วนที่ก่อนหน้านี้มิลลิมีรายชื่อขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรีนะครับที่เกาหลีใต้นี่แหละ Hip Hop Playa Festival นะครับแต่สุดท้ายไม่ได้ไปขึ้นโชว์เพราะว่าติดปัญหาเรื่องวีซ่าน้องก็บอกว่าตอนแรกก็ดีใจนะที่จะได้ไปเกาหลีเนี่ย
อืม
แต่มีความผิดพลาดเรื่องวีซ่าก็ยอมรับว่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สอบพอดีก็ถือว่าได้มีโอกาสอ่านหนังสือมากขึ้นคิดว่าเดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้ไปอีกแหละ
อ๋อ อืม ครับ
หรือไม่งั้นก็เก็บตังค์ไปเกาหลีเองเลยอยากไปเกาหลีเพราะตัวเองก็เป็นติ่งอยู่แล้ว
เออ ใช่และอีกหนึ่งความ complete ในชีวิตติ่งของมิลลินะครับผมก็คือการที่RM หรือว่า Rap Monster ของหัวหน้าวง
RM
BTS เนี่ยได้โพสต์ IG Story ขอบคุณหลังมิลลิเนี่ยได้ร่วมทำคลิป React เพลงของเซ็กซี่นำคิมที่ Rap Monster เนี่ยไปร่วม featuring ด้วยนะครับ ซึ่งมิลลิเนี่ยบอกว่าตอนแรกที่ทีมงานส่งคลิปเพลงมาให้ทำ React เนี่ยไม่รู้มาก่อนว่ามีแบบ แรปมอนสเตอร์ RM อยู่ในคลิปด้วยนะครับ แต่พอเห็นแล้วก็กรี๊ดเลย แล้วยิ่ง
ฉันนี่กรี๊ดเลย
ฉันนี่กรี๊ดเลย แล้วยิ่งพอเขาโพสต์ลงสตอรี่ก็ยิ่งดีใจมาก แต่ก็คิดว่ายังไม่ complete ขนาดนั้น
นะฮะเพราะจริงๆเนี่ยตัวเองก็อยากไปงานประกาศรางวัลนะครับ Mnet Video Music Award เมื่อปี 2020 ที่ตอนนั้นน่ะคือตัวเองอ่ะไปรับรางวัลแต่ดันติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปไงบิลลี่ก็บอกว่าอยากไปมาก เพราะว่าอยากไปเจอวง BTS ถึงขั้นคิดซีนไว้แล้วด้วยนะว่า
คิดซีนไว้ด้วย
ถ้าตัวเองอ่ะถ้าปีนั้นปี 2020 ได้ขึ้นรับรางวัลในงานนั้นน่ะก็จะไปพูดบนเวทีด้วยว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ายแล้วก็ขอบคุณ
พ่อคุณแม่
my inspiration my everything of my life BTS
My inspiration, my everything of my life BTS
นี่แหละเขาก็เตรียมไว้แล้วนะ แต่ปรากฏติดโควิดแล้วไม่ได้ไปไงปี
<laughs>
2020 นะครับ
เออครับ
น้องก็เลยบอกว่าก็พูดแซวกับนักข่าวแหละขำๆว่าก็หวังว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้ทำแบบนั้นเนาะเพราะอยากให้เขารู้ว่าเขาเป็นกำลังใจที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่ นั่นถือว่าชีวิตได้ complete แล้วนะครับเหมือนกับจองกุกได้ฟังเพลงตนเองก็ทำให้รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบตายไม่ได้ละ
อ๋อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งไงเนาะ
มีพันนี้เขาฟังเพลงของมิลลี นะครับก็ส่วนจะมีโอกาสได้ร่วมงานไหมมิลลีก็บอกว่าหนูไม่กล้าคิดหรอกแต่ถ้าเป็นไปได้แสดงว่าหนูกำลังฝันอยู่
เออ <laughs> อะยังไงหน่วย
<laughs>
มาฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อย
ไปฟังกันหน่อยฮะ
ด้วยความที่มันเป็นอัลบั้มแรกหนูก็เลยจะพยายามใส่ความเป็นตัวเองไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีทั้งหมด 10 track นะคะ มีทั้งหมด 10 เพลง ก็แต่ละเพลงก็จะมีเรื่องราว มีstory ของมันนะคะ featuring กับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโบกี้ไลออน ตั้งแบดวอยซ์ มิน วันโฟนะคะพี่หลุยเยอะมากเลยค่ะ อ๋อ <laughs> ว่าเป็นพี่แท็กเหรอคะ แจ็คสันก็ทำเพลงด้วยกันไปแล้วนี่อันนี้ก็เลย สิ่งด้วยความที่อัลบั้มมันทำมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ก็เลยเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วที่ประเทศไทยมากกว่าค่ะ หนูมีเรื่องจะประกาศด้วยค่ะ เนื่องจากคนถามเข้ามากันเยอะมากว่า ชื่อด้อมของมิลลิชื่อว่าอะไร
อะไรกันแน่
ในที่สุดหนูก็มีแล้วค่ะทุกคน ก็คือชื่อว่า Burble ค่ะ BERBBLE ค่ะ Burble ก็เหมือนแบบว่า หนูชอบใช้คำว่า Burble ก็คือ love you ทุกคนใช่ไหมคะ กับแฟนคลับหนูก็คือเหมือน people ที่หนู Burble ก็เป็น Burble นั่นเองค่ะ จะพยายาม keep going ตรงนี้ต่อไปค่ะ
แล้วว่า
จริงๆมันไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตของหนูคนเดียวค่ะ ก็เลยเป็น festival ก็เลยค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันค่ะปลายปีใช่
จากความคิดเราเราคิดว่าเราฮอตไม่หยุดไหมคะ
ไม่กล้าคิดอ่ะอันนั้นน่าจะเหงื่อออกไม่ใช่ ก็คิดว่าทุกคนขอบคุณที่เอ็นดูหนูมากกว่าค่ะ แล้วก็ถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ตักเตือนได้เช่นเคยนะคะ
หลายคนก็บอกว่า
เสมอมาเสมอไป
ปีที่ผ่านมาคือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆตลอดเวลาทั้งอินเตอร์ทั้งอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะแล้วก็เรียนด้วย <laughs> ใช่ ก็ค่อนข้าง busy นิดนึงค่ะ แต่ว่าสนุกมากค่ะ ได้อะไรเยอะมาก
อืม เออ
ไหวค่ะ ไหวค่ะ ไหวค่ะ
แบบทั้งเรียนทั้งทำงานมันพร้อมๆกันมา
มีค่ะ ก็เลยแต่งออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งในอัลบั้มด้วย ชื่อเพลงว่า Homework ค่ะ นั่นคือความรู้สึกของหนูทั้งหมดเกี่ยวกับการเรียน อยากลาออกแต่แม่ไม่ให้ค่ะ อยู่ในเพลงเลยค่ะ แล้วก็ พูดจริงค่ะ แต่แม่ไม่ให้จริง ๆ ค่ะ แม่บอกว่าอีกปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่อยากได้เห็นความสำเร็จของเรา
ใช่ก็เหมือนแบบมาอีกนิดนึงคือเพราะว่าเราเรียนเขาก็เห็นแล้วว่าเรามีความสุขแต่บางทีมันเหนื่อยมันท้ออย่างเงี้ยแต่หนูก็เลยแต่งเพลงเอาจะได้ระบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่บอกว่าไงบ้างเรื่องเรียน
แม่บอกว่า <laughs> แม่บอกว่าก็เรียนไปอะไรเงี้ยค่ะ คือพ่อกับแม่เขาก็บอกกับหนูว่าพ่อให้เรียนไปในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆมาคุยเขาก็โอเค แต่ว่าตัวหนูเองก็ยังอยากเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่ก็ยังไม่เชียร์ให้ลาออก ซึ่งหนูก็เลยเขียนว่า
ปี
ปี3แล้วค่ะตอนนี้อยู่ปี3
แล้วก็ใกล้แล้วนะ
ใช่ปีเดียว ก็เลยโอเคคือ
สู้เต็มที่
ชื่อเต็มที่
จบแน่ๆปริญญาได้แน่ๆ
จบแน่ๆปริญญาเกียรตินิยมไม่สนใจเลยค่ะว่าไม่ได้แน่ๆ แล้วก็ <laughs> เอาให้มันผ่านค่ะ
เออบอกกับ
มีความผิดพลาดทางด้านวีซ่านิดหน่อยค่ะเรื่องของเอกสารเรื่องของนู่นนี่ต่างๆ นานานะคะ มันก็ผ่านไปแล้วหนูทำใจได้แล้วเสียดายค่ะ แต่ไม่เป็นไรหนูว่า เดี๋ยวมันก็คงมีอีกมั้ง ไม่งั้นหนูเดี๋ยวเก็บตังค์ไปเกาหลีเองค่ะ
อันนี้คือจะทำงานจะอยากไปเที่ยวจริงๆแล้ว
<laughs> จริงคืออยากไปเกาหลีเฉยๆเพราะหนูเป็นติ่งไงหนูก็อยากซื้ออัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปทำงานก็เดี๋ยวไปเองก็ได้ค่ะ
โอกาสหน้าไปแน่
ก็ถ้าใครอยากให้ไปเกาหลีก็ จ้างไปได้ค่ะ
คิดว่า
หนูรู้จักกับโอเมก้าเซเปียนค่ะ คนที่เป็นเจ้าของเพลงก็คือทำเพลงร่วมกันเนาะไปฟังได้นะคะทำเพลงกับโอเมก้าเซเปียนแล้วเขาก็บอกว่า Millie like are you free like เขาก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ reaction ตอนหนูดูหนูก็ไม่รู้ ตอนหนูดูหนูก็ไม่รู้ว่ามันมี RM อยู่ในนั้น แล้วพอหนูเห็นน่ะ หนูก็กรี๊ดเลยแบบในวิดีโอ หนูก็เฮ้ย RM ตอนเขาลง IG Story อ่ะเขาก็แคปมาให้หนูเขาก็แคปมาให้หนู ตอนนี้หนูก็ยังแคปเก็บไว้ในเครื่องอยู่ <laughs> แล้วหนูก็ตอนหนูเอามาตั้งเป็นรูปหน้าจอด้วยแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วก็เปลี่ยน
รู้สึกไงบ้างครับชีวิตติ่ง complete
ดีใจมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ complete ขนาดนั้น แบบ
ความฝันยังไงความฝันยังไงความฝัน
หนู จริงๆอ่ะหนูอ่ะ อยากไปงานมาม่าที่ตอนนั้นหนูได้รางวัลมาม่าใช่ไหมแต่ว่ามันติดโควิดอ่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ไปหนูแบบหนูอยากไปดูเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องได้รางวัลเลยหนูอยากแบบไปเจอหนูอยากถ่ายรูปแบบ คือหนูอ่ะคิดซีนแบบนี้เลยนะว่าสมมุติว่าถ้าหนูได้รับงานรับรางวัลในงานประกาศรางวัลที่เขาไปอ่ะหนูก็จะขึ้นไปพูดกับไมค์ว่าแบบขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณยับขอบคุณค่ายทุกคน แล้วก็ขอบคุณ my motivation my inspiration my everything of my life BTS
ตั้งใจเลยตั้งใจเลย
แต่เนี่ยหนูคิดหนู ตอนนี้หนูรู้ว่าหนูได้รางวัลหนูซ้อมในห้องน้ำตลอดเลยแล้วหนูก็ไม่ได้ไป
อ๋ออันนี้คือซ้อมรอแล้ว
ใช่ใช่อะหวังว่าชาตินี้จะมีโอกาสอีกสาธุ
เวทีหน้า เออ อ่ะรักอะไรเนี่ย
<laughs> สาธุถ้าวันหนึ่งหนูเขาได้รับรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นกำลังใจให้หนูมีชีวิตอยู่อ่ะ โหยหนูพอพี่แล้วที่จงกุ๊กฟังเพลงหนูอ่ะหนูตายไม่ได้แล้วเขาฟังเพลงหนูแล้วต้องทำเพลงต่อไป <laughs> จะมีร่วมงานคนถามหนูเยอะมากเลยนะ หนูไม่กล้าคิดอ่ะอุ้ยมีร่วมงานเลยเหรอ หนูชอบเขาตั้งแต่ม.1นะ เป็นไปไม่ได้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 หรอกเป็นไปไม่ได้
ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขาติดต่อมา
หนูฝันอันนั้นหนูกำลัง เฮ้ยตื่นแล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยมันหนูฝัน
อ่า
ตำนานเอาจริงนะปกติแบบว่านานๆนางจะให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวนะก็เลยต้องปล่อยเต็มสูบกันหน่อย
ปล่อยเต็มสูบเลยนี่คือความในใจของมิลลิ
ได้เห็นความ เต็มคาราเบลได้ไหม
เต็มคาราเบลไปเลย
เต็มคาราเบลไปเลยอย่างนี้นะ
อะยังไงก็ช่วยสานฝันผู้หญิงคนหนึ่งนะ <laughs> ให้กับน้องนวยหน่อยน้องนวยอยากไปเจอ BTS
2 ปีแล้วนะที่พลาดเนี่ยไม่ได้เจอกันเนี่ย
เออ เออ